พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ตั้งเข็มทิศของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณ คุณผู้ฟังนะครับที่ได้กรุณาส่งของมาให้วันนี้1กระสอบใหญ่นะครับเพื่อที่จะใช้เป็นของขวัญสำหรับลูกๆในการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับขอขอบคุณจากใจขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพระพรท่านนะครับทราบว่ามาจาก3พี่น้องด้วยกันนะครับ มีพี่น้องที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับและก็อีก2ท่านร่วมกันส่งของขวัญชิ้นนี้มาให้ ขอพระเจ้าอวยพระพรธุรกิจการงานสุขภาพร่างกายเพิ่มเติมความเชื่อให้กับทั้ง3ท่านและครัวเรือนของท่านให้จำเริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ยังสนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพในการสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการจัดงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลขธนาคารก็ดีหรือว่าจะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งของที่จะเข้ามาให้นะครับก็อยู่ที่หน้าจอของรายการเราแล้วนะครับสามารถหยุดแล้วก็บันทึกจดเอาไว้ได้นะครับซึ่งทางรายการของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นการล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้นะครับบทเตรียมใจ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันได้ตั้งเอาไว้อย่างนี้นะครับได้เขียนเอาไว้ว่า อากาศยานสมัยใหม่ พึ่งพาระบบนำทางอัตโนมัติ เพื่อจะบินไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย หากระบบนำทางผิดพลาด มนุษย์จำเป็นจะต้องเข้ามานำทางด้วยตัวเอง คำถามสำหรับพวกเราวันนี้ก็คือว่า ใครกันแน่เป็นผู้กำหนดว่าคุณจะบินไปด้วยความเร็วที่เท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่และบินไปทิศทางไหน แล้วผู้นำทางในชีวิตของคุณนั้นเป็นคนที่เหมาะสมแล้วหรือยัง คุณผู้ฟังครับนี่คุณผู้ฟังตอบตัวท่านเองก็แล้วกันนะครับไม่ต้องมาตอบให้ผมทราบนะครับเพราะวันนี้เป็นเรารู้ตัวเราเองว่าวันนี้ทุกวันนี้นะครับว่า drive หรือแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของเรามันคืออะไร สำหรับผมเองบางครั้ง drive หรือแรงที่ดันขับเคลื่อนชีวิตผมคือความปมด้อยความพิการนะฮะบางทีมันออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆว่าผมพยายามจะไปจะทำจะบรรลุความสำเร็จเพราะว่า drive ตัวนี้แรงขับเคลื่อนที่มันฝังอยู่ตั้งแต่เกิดมาก็พิการแล้วก็มันต้องต่อสู้เป็น 2-3 เท่าของคนปกติจะเดินจะเหินจะทำอะไร drive นั้นมันช่วยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในมุมบวกนะครับช่วยให้ผมประสบความสำเร็จสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ทำสิ่งนู้นนี้นั้นได้มากมายนะครับก็เป็นข้อดีแต่ว่าสำหรับบางคนบางท่าน drive ที่ขับเคลื่อนชีวิตของท่านอยู่เวลานี้แรง power นั้นคืออะไรอาจจะเป็นคนรักหรือบาดแผลหัวใจในอดีตที่เราเจ็บช้ำน้ำใจในอดีตว่ามีคนทำร้ายเราอย่างรุนแรงมีคนปรามาสดูถูกเราอย่างหนักเลยทีเดียวในอดีตแล้วจุดนั้นกลายมาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเรานั้นต้องไปเดินต้องก้าวหน้าต้องไปให้ถึงจุดที่ถูกปรามาสเอาไว้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาให้กับคุณผู้ฟังนะครับว่าหลายครั้งเราให้อะไรกันแน่มาเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนพลังในชีวิตของเราให้ ไปถึงเป้าหมายหรือไปทิศทางใดหลายครั้งเราก็ไปถึงเป้าหมายแล้ว สุดท้ายเราถึงรู้ว่านี่ไม่ใช่คำตอบนี่เป็นเพียงแค่ตอบสนองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ลึก ลึกๆอยู่ในหัวใจของเราที่เราต้องการถมมันที่เราต้องการเอาชนะมันนะครับอย่างเช่นบางทีเราก็ยอมรับด้วยใช่ไหมครับว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้เราก็ อยู่ในยุคหนึ่งที่ผ่านมายุคของความขาดแคลนยุคของความแร้นแค้นยุคนั้นเราอาจจะมีพี่น้องหลายคนเราอาจจะเป็นพี่คนโต ซึ่งอาจจะถูกเลี้ยงดูแบบโหดร้ายแบบหนักซึ่งพ่อแม่ยังไม่มีฐานะอะไรและพอมีน้องเล็กๆถัดมา 4-5 คน 7-8 คน คนเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้นเราเป็นพี่คนโตเราจะมีรักขมขื่นในมุมหนึ่งนะครับแต่ว่ามีความภาคภูมิใจว่าเราเป็นพี่คนโตแต่ในที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นเองมันฝังอยู่ในบาดแผลหัวใจของเรามันทำให้เราดำเนินชีวิตอีกแบบหนึ่ง และยิ่งคุณพ่อคุณแม่เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กขาดแคลนไม่สามารถที่จะ ได้ในสิ่งที่ควรจะได้เหมือนเพื่อนๆในสมัยเด็กคราวนี้พอถึงเวลาที่เรามีกำลังพอจะมีกำลังบ้าง ภาระทั้งหมดเราโยนใส่ในลูกของเราที่เราคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนสมมุติเราอยากเรียนสายวิชาอะไรแต่เราไปไม่ได้ไม่มีโอกาสเรียนตอนเป็นเด็กเราก็โยนมาใส่ลูกของเราภาระทั้งหมดเหล่านั้นความคาดหวังความต้องการความล้มเหลวที่เราพลาดเราก็จับยัดให้กับลูกของเราบางทีมองดูเป็นสิ่งที่ดีว่าเราอยากจะให้ลูกมีประสบการณ์ที่ไม่ต้องล้มเหลวเจ็บปวดเหมือนเรานี่เป็นภาพ positive ที่เรามองว่าเป็นทางบวกแต่ในอีกมุมหนึ่งกลับกลายเป็นแรงกดดันเป็น pressure ที่เราทำให้ลูกของเราต้องเจ็บปวดบางครั้งลูกก็ไม่เข้าใจอาจจะทำให้เกิดปัญหาในชีวิตเกิดปมในชีวิตของเด็กก็ได้นะครับแต่ถ้าเด็กเข้าใจอย่างลูกของเราถ้าเขาเข้าใจว่าเหตุที่เราต้องการให้เขาไปในทิศทางอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราเห็นว่าในอนาคตข้างหน้า มันจะมีสิ่งที่ต้องเผชิญต้องกัดฟันต้องต่อสู้กันมากกว่ายุคนี้ซึ่งยุคที่ผ่านมาเราบางทีทำอะไรไม่ได้เราก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดไปไถนาทำนาดำนารับจ้างรายวันรับจ้างก่อสร้างอะไรก็ยังพอจะเอาตัวรอดได้แต่ในอนาคตต่อไปเราไม่ทราบแล้วว่าหากว่าเราไม่สามารถไปถึงเป้าที่สำคัญสำคัญในแคเรียในอาชีพที่ควรจะทำได้ อนาคตเราจะอยู่รอดได้อย่างไรมันจะเป็นสิ่งที่เราก็วิตกกังวลแต่ถ้าเด็กที่เข้าใจก็จะเป็นสิ่งที่ถือว่าเขามีโอกาสที่ได้รับการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับกับสถานการณ์นะครับ ซึ่งผมวันนี้อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังถึงความเปิ่นของผมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเมื่อยังเป็นเด็กอยู่นั้นผมก็เคยซื้อนมตามะลิซึ่งกระป๋องมันรู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้จับกระป๋องนมมานานละช่วงหลังนี้ก็จะมี กับนมที่มาอยู่ในหลอดเหมือนคล้ายๆยาสีฟันอยู่ใน ภาชนะที่ใช้ง่ายขึ้นนะครับผมเพิ่งได้มีโอกาสไปซื้อนมมีน้องเขาซื้อมาให้เพิ่งได้จับได้หยิบดูรู้สึกว่ามันสั้นมันเตี้ยป้อมลงกว่าเดิมมากเลยผมตกใจมากนี่คือแค่ช่วงเวลาช่วงชีวิตผ่านมาและมาถึงช่วงนี้แม่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ฟังครับโลกมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปถึงแม้ว่าเราเข้าใจว่าความจุ ใน ปริมาตรความจุในกระป๋องมันอาจจะลดลงตามราคาเพื่อให้คนเข้าถึงได้แต่เราตกใจผมจับนมมาส่องดูเล็งดูเอ๊ะทำไมมันเตี้ยจังทำไมมันเล็กลงจังเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เติบโตมาจากนมมะลินี่แหละนะครับถึงแม้ว่าข้างกล่องจะเขียนว่าห้ามใช้เลี้ยงทารกแต่ต้องสารภาพจริงๆผมเติบโตมาจากนมตรามะลินมข้นหวานนี่แหละเพราะว่าสมัยก่อนเราอยู่ในครอบครัวบ้านนอกยากจนพ่อแม่ให้กินได้ดื่มนมตามะลินี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับชงกับกาที่ดำๆนะครับแล้วก็ชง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 เทใส่ขวดให้เราดูดกินก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับอันนั้นก็เติบโตมาแต่ว่ายังไงก็ตามเพียงแค่นำมา เปรยให้คุณผู้ฟังว่าผมนี่เพ้อเป๋อเปิ่นมากเลยผมบอกเอ๊ะทำไมไปซื้อรุ่นเล็กมาเขาบอกว่ามันมีรุ่นเดียวนี่แหละอ๋อมองดูกระป๋องมันเตี้ยลงไปกว่าเดิมนะครับนี่เป็นผมความที่ผมไม่ค่อยได้จับได้เห็นสินค้าประเภทนี้สักเท่าไหร่นักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ตกใจแปลกใจนิดหน่อยเท่านั้นเองดังนั้นมีอะไรที่แปลกใจมีอะไรที่ทำให้เราต้องมีความสนเท่ห์ชงนสนเท่ห์ในยุคนี้ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าในยุคข้างหน้าจะมีอะไรอีกมากมายที่จะชวนให้เราชงนสนเท่ห์และลูกๆเด็กๆเยาวชนก็จะชงนสนเท่ห์อย่างหนักนะครับถ้าหากว่าเขาเตรียมตัวไม่พร้อมหรือไม่ตื่นรู้ในการที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในอนาคตนะครับ คุณผู้ฟังครับพูดไปเสียยืดยาวในพระธรรมที่เราศึกษาด้วยกันผ่านไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับในพระธรรมโคโลสีบทที่2ช่วงข้อที่16จนจบบทที่2นะครับเราได้เห็นนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นเหมือนปัจจุบันนี้เป๊ะเลยนะครับผมจะอ่านในข้อที่16กับข้อที่17ให้คุณผู้ฟังฟังแล้วเราจะลองมาคุยกันนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาศึกษาในบทใหม่ในวันนี้นะครับโคโลสีบทที่2ข้อ16ถึง17ได้เขียนว่า เหตุฉะนั้นอย่าให้ผู้ใดพิพากษาปรักปรำท่านในเรื่องการกินการดื่มในเรื่องการถือเทศกาลวันต้นเดือนหรือวันสบาโต สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของเหตุการณ์ที่จะมีมาในภายหลัง แต่กายนั้นเป็นของพระคริสต์ น่าสนใจคุณผู้ฟังครับเหตุการณ์นี้ยังเจออยู่เหมือนที่ผมเคยพูดกับคุณผู้ฟังเมื่อหลายตอนก่อนหน้านี้นะครับว่ามีผู้คนยังตั้งป้อมนะครับใส่ร้ายโจมตีคริสเตียนทั้งหลายทั่วโลกที่ฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับโจมตีป้ายสีว่าวันที่ 25 ธันวาคมมันไม่ตรงมันเป็นการสมมุติมันเป็นการกะคาดคะเนเอาเท่านั้นแล้วไม่ใช่เป็นวันเกิดที่ตรงเป๊ะของพระเยซูด้วยและมีหนำซ้ำพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกให้ฉลองวันคริสต์มาสมีข้อไหนตอนไหนมั่งแล้วยังบอกไปยาวไปอีกนะครับพาดพิงไปว่าการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนั้นเป็นการเฉลิมฉลองของลัทธิผีลัทธิป่าเถื่อนคนที่ไม่มีอารยธรรมคนป่าอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเราฉลองวันคริสต์มาสแม้ว่าเราจะมีรูปพระเยซูอยู่แม้ว่าเราจะร้องเพลงนมัสการจะอธิษฐานพระเจ้าคุณก็นมัสการปีศาจนมัสการผีอยู่นั่นแหละอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมีคนมาพูดแบบนี้อยู่ผมคิดถึงพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับผมพูดตรงๆผมก็คิดว่าเอ๊ะในพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้ใครมาพิพากษาปรักปรำเรื่องการกินการดื่มเรื่องการถือเทศกาลวันอะไรต่างๆเนี่ยในพระคัมภีร์บอกไว้2วันเราก็คงไม่คือเถนตรงว่าตรงเป๊ะว่าวันต้นเดือนคือวันที่1วันสะบาโตคือวันที่7หลังจากนับจาก วันต้นสัปดาห์มาแล้วอะไรอย่างนี้เราคงไม่เถนตรงขนาดนั้นคงจะหมายถึงวันเทศกาลวันอันนั้นอันนี้วันข้างขึ้นข้างแรมวันเทศกาลที่เราอยู่ในวัฒนธรรมต่างๆไปด้วยนะครับแต่สิ่งเหล่านี้พระคัมภีร์บอกอย่าให้ใครมาพูดมากปรักปรำอะไรท่านมีความตั้งใจอะไรก็ทำไปเพราะว่าเรื่องราวสำคัญที่สุดนั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์คุณผู้ฟังครับดังนั้นการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสซึ่งเรากำลังจะพบจะเจออยู่เนี่ยมี YouTube ก็ดีมีรายการอะไรโอ้ผู้คนบอกว่าการเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นผิดไม่ถูกอย่าเฉลิมฉลองก็แล้วแต่นะครับถ้าผมไปบอกว่าวันเกิดคุณวันที่8อย่าเฉลิมฉลองเกิดว่าวันที่8นั้นมันกลายเป็นว่ามันตรงกับวันเฉลิมฉลองนมัสการของผีเผ่าหนึ่งในซีกโลกที่ไกลโพ้นไปเมื่อ200ล้านปีที่ผ่านมาแสดงว่าคุณฉลองวันเกิดวันนี้แหละคุณก็เป็นไอ้ผีเป็นซาตานเป็นนมัสการบูชาผีของเผ่าเมื่อ200ล้านปีก่อนหน้านู้นคุณจะแฮปปี้หรือมีความสุขหรือคุณอาจจะชกหน้าผมก็ได้มันเป็นวันเกิดของฉันมันหนักศีรษะบิดาของท่านหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังครับดังนั้นฉลองไปเถอะนะครับวันคริสต์มาสเพราะว่าเราพูดถึงเรื่ององค์พระเยซูคริสต์ที่มาประสูติที่รางหญ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาเป็นพระเมสสิยาตามที่พระคัมภีร์ได้ กล่าวคำพยากรณ์เอาไว้โดยปากของผู้เผยพระวจนะนะครับท่านที่ไม่ถือก็ไม่ต้องถืออย่ามาว่าคนที่เขาถืออย่ามาว่าคนที่เขาฉลองกันท่านไม่ฉลองก็ไปเงียบๆนะครับไปเขาอาจจะบอกว่าไปเล่นที่นู่นไปเล่นไกลๆอย่ามายุ่งกับเขาอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับผมจะขออนุญาตนำพระธรรมของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับอยู่ในพระธรรมโคโลสีวันนี้เราจะอ่านกันนิดหนึ่งนะครับจากข้อที่1จนถึงข้อที่4ครับ พระธรรมโคโลสีบทที่3นะครับข้อ1ถึงข้อที่4มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้วและชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏ ในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย จบพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ1ถึงข้อ4คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่อธิบายพระคำของพระเจ้า4ข้อในตอนนี้นะครับมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันซึ่งมีใจความว่า พระธรรม4ข้อที่ท่านได้อ่านในวันนี้ เป็นบทสรุปของจดหมายทั้งฉบับของเปาโลนะครับถ้ามีเวลา หนุนใจคุณผู้ฟังกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งช้าๆทบทวนดูดีๆอย่างละเอียดนะครับ หากความเชื่อของท่านอยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณและในชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปจนไม่อาจจินตนาการได้ทั้งหมดทุกอย่าง เปาโลได้ใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงมากเปาโลใช้คำว่า เพราะว่าท่านตายแล้วในข้อที่3นะครับ ตัวตนเก่าของท่านไม่มีอีกต่อไป ท่านเป็นสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ ดังที่ปรากฏอยู่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น คุณผู้ฟังครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำถูกทำสำเร็จแล้วนะครับไม่ขาดอะไรอีก สิ่งที่ท้าทายสำหรับพวกเราเวลานี้ก็คือการมีชีวิตอยู่ในแสงสว่างและมีอิสระของความเป็นจริงใหม่นั้น มีสองสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือหัวใจและความคิดของเรา หัวใจของเราดึงเราเข้าหาสิ่งที่เราให้คุณค่ามากที่สุด เพราะนั่นคือที่ซึ่งเราเก็บสิ่งมีค่าของเราไว้ ส่วนความคิดของเรา ทำให้เราสามารถเข้าใจโลกนี้ได้ และเป็นแรงที่ผลักดันให้เรามีความคิดและการกระทำ ทั้งสองสิ่งนี้จำเป็นจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ2ได้กล่าวว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม นอกจากนั้น พระเยซูได้ทรงตรัสถึงการเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่ ใส่ในถุงหนังใหม่ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่2ข้อที่22ที่กล่าวว่า และไม่มีใครเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่ มาใส่ไว้ในถุงหนังเก่า ถ้าทำอย่างนั้นเหล้าองุ่นหมักใหม่จะทำให้ถุงเก่าขาดทั้งเหล้าองุ่นและถุงก็จะเสียไปด้วยกัน แต่เหล้าองุ่นหมักใหม่จะต้องใส่ไว้ในถุงหนังใหม่ นั่นเป็นเพราะภาชนะจำเป็นต้องเหมาะสมกับสิ่งที่ใส่อยู่ข้างใน เราจำเป็นต้องใส่โปรแกรมใหม่ให้แก่ระบบนำทางอัตโนมัติในชีวิตของเราเพราะเรามีจุดหมายใหม่ที่จะไป นั่นคือสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน คุณผู้ฟังครับในการอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนต่อไปเราจะได้เห็นว่าอาจารย์เปาโลจะเริ่มต้นเปิดเผยที่จะกระทำเช่นนั้นได้อย่างไรในชีวิตจริงของเราที่เราจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ต่างๆในจิตใจในชีวิตใหม่ของเราได้อย่างไรเราจะมาศึกษาด้วยกันในตอนต่อไปนะครับเอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสา ขาดที่กำบังไรที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงเราอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงเราอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำ บังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้าง